ใช่ผมเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแต่ผมจะต่อสู้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างดีผมอาจอยู่ได้อีกหนึ่งปีแต่ถ้าแย่หน่อยก็คงน้อยกว่านั้นไม่มีอะไรการันตีว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนเพราะงั้นอย่าไปคิดถึงมันดีกว่าหลังสเวนโกรัน อีริกสันออกมาเปิดเผยอาการป่วยของตัวเองเมื่อต้นปีที่ผ่านมาโลกฟุตบอลก็ส่งผ่านกำลังใจไปถึงอดีตผู้จัดการทีมชาวสวีเดนอย่างล้นหลามครับสำหรับสเวนโกรัน อีริกสันนี่คือหนึ่งในกุนซือชื่อดังผู้มีประสบการณ์คุมทีมฟุตบอลมากว่าสี่ทศวรรษเบนฟิก้าโรม่าฟิออซามโดเรียลาซิโอแมนซิตี้เหล่านี้คือสโมสรที่เคยผ่านมือแกมาแล้วทั้งนั้นที่สำคัญและน่าจะเป็นภาพจำติดตาสุดคือไทม์ไลน์ช่วงปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันหก สเวนยังมีโอกาสคุมบังเหียนทีมชาติอังกฤษยุค Golden Generation และเขาถือเป็นกุนซือต่างชาติคนแรกที่ได้คุมทัพสิงโตคำรามด้วยอย่างไรก็ตามแม้จะผ่านร้อนผ่านหนาวบนเส้นทางลูกหนังมาอย่างโชกโชนหากแต่สเวนโกรัน อีริกสันกลับยอมรับว่าเขามีบางอย่างติดค้างคาใจอยู่บางอย่างที่ว่าคือในฐานะเดอะค็อปผู้ติดตามทีมรักมาตั้งแต่วัยเด็กสเวนมีความฝันว่าเขาอยากคุมทีมลิเวอร์พูลให้ได้ในสักวันครับที่ผ่านมาผมหวังเสมอว่าสักวันจะได้เป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทว่าที่สุดแล้วมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นแต่ถึงอย่างนั้นผมยังเป็นแฟนลิเวอร์พูลเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงสเวนโกรัน อีริกสันออกมาเปิดเผยความฝันที่แม้ความเป็นไปได้จะดูเลือนลางหากแต่เด็กหงไม่น้อยอยากให้แกมีโอกาสได้สัมผัสความรู้สึกลิ้มลองรสชาติการเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสักครั้งอาจเป็นแมตช์การกุศลเกมฟาดแข้งของเหล่าตำนานอะไรทำนองนั้นก็ได้อย่างน้อยให้สเวนได้ทำตามฝันครั้งสุดท้ายโดยที่เขาไม่มีอะไรต้องติดค้างคาใจอีกไม่เว้นแม้แต่เยอร์เกนคล็อปที่หลังทราบข่าวปัญหาสุขภาพของสเวนโกรัน อีริกสันบิ๊กบอสหงแดงยังเอ่ยปากชวนกุนซือรุ่นพี่มาเยือนสนามซ้อมพร้อมเปิดโอกาสให้สเวนได้เข้าชมการฝึกซ้อมของนักเตะแบบ exclusive ครับที่นี่ต้อนรับเขาสเวนสามารถนั่งเก้าอี้ของผมหรือจะทำงานของผมสักหนึ่งวันก็ได้หากเขาต้องการเรื่องคุมทีมข้างสนามอาจยากหน่อยแต่ถ้าเขามาที่สนามซ้อมเราจะโชว์ให้เขาเห็นทุกอย่างวันนั้นสเวนจะมีช่วงเวลาสุดพิเศษหลายชั่วโมงเลยล่ะเยอร์เกนคล็อปส่งสารไปถึงสเวนโกรัน อีริกสัน ถึงตรงนี้หลังเรื่องราวผ่านพ้นมาหลายสัปดาห์ที่สุดแล้วความฝันของชายวัย เจ็ดสิบหก คนหนึ่งกำลังจะกลายเป็นจริงเมื่อลิเวอร์พูลตัดสินใจทาบทามสเวนโกรัน อีริกสันมาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมในเกมการกุศลนัดพิเศษระหว่างตำนานหงแดงปะทะตำนานอาแจกที่จะจัดขึ้นในสนามแอนฟิลด์วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ผมมีความสุขมากๆนี่เป็นความฝันของผมมาตลอดสเวนกล่าวความรู้สึกหลังทราบว่าเขากำลังจะได้คุมลิเวอร์พูลสักครั้งในชีวิตโอเคแม้ขึ้นชื่อว่าแมตช์พิเศษเกมตำนานไม่ได้ฟาดแข้งกันเป็นทางการอะไรหากแต่สำหรับสเวนโกรัน อีริกสันการได้เป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ยืนคุมทีมรักข้างสนามท่ามกลางเดอะค็อปและบทเพลง You Will Never Walk Alone กระหึ่มแอนฟิลด์สิ่งเหล่านี้เต็มไปด้วยคุณค่าทางใจครับจะมีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายคนหนึ่งได้เติมเต็มความฝันที่เขารอคอยมาทั้งชีวิตล่ะ ส่วนลิเวอร์พูลนี่เป็นอีกครั้งที่พวกเขาใส่ใจความรู้สึกแฟนบอล เป็นอีกครั้งที่ You Will Never Walk Alone ไม่ใช่แค่บทเพลงและประโยคเท่ๆประจำสโมสร เป็นอีกครั้งที่ฟุตบอลไม่ได้แข่งกัน เก้าสิบ นาทีแล้วจบ แต่มันกลับมีความหมายต่อชีวิตใครอีกหลายคน และหนึ่งในนั้นคือสเวนโกรัน อีริกสันครับ